ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้พบกับช่างหนึ่งโปรอาร์มในช่อง nsmoto rider ก็ ยังไม่หายไปไหนนะครับ ยังอยู่ครับยังอยู่แต่เผอิญว่าช่วงนี้งานค่อนข้างจะยุ่งนะครับ ผมงานประจำค่อนข้างจะยุ่ง งานรถก็เลยต้องได้ชะลอไปก่อนนะครับ ไม่ได้หยุดนะครับ รถที่มีก็ยังมีแต่ยังไม่มีเวลาทำออกมานะครับ ซึ่งวันนี้จะเห็นว่า ช่างหนึ่งโปรอาร์มเอาอะไรมาให้เนี่ย ครับรถที่เห็นข้างหน้านี้ก็คือรถ NSR Pro Arm นะครับ ซึ่งทำสี เขียวแล้วก็เป็นลาย RRW นะครับ ตรงนี้เป็น Pro Arm แท้นะครับผม ซึ่งคันนี้จะเห็นว่าเป็นรถ ใช้งานมาแบบ เก็บมาเก็บแบบไหนก็ถ่ายคลิปแบบนั้นเลย จะเห็นว่าไม่ว่างจริง ๆ นะครับ ซึ่ง เราจะเอาแบบเรียวๆเลยครับคือเอาแบบด่วนจริงๆอะครับคันนี้เนาะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างคันนี้ ครับคันนี้ได้ล้อแม็กสีเดิมนะครับล้อแม็กสีเดิม เครื่องนิ่มมาก นิ่มเงียบมากครับ ขี่ใช้งานได้ปกติหมดเลย เจ้าของเดิมมีการเก็บงานมาแล้วก็ใช้จอดใช้จอด คันนี้คิดว่าจอดมาน่าจะ 2 ปีแล้วครับคันนี้ เนาะครับเดี๋ยววนต่อวนต่อ ครับจะว่าไปช่วงนี้ NSR Pro Arm ราคาดีดนะครับ ไม่ได้เกิดจากการปั่นราคานะครับ มันขึ้นเอง เนื่องจาก จำนวนรถมีน้อยลง ส่งออกต่างประเทศก็เยอะ คนต้องการ ก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็นเห็นลักษณะพิเศษที่เป็น Pro Arm หรือว่าเป็นรุ่น rare รุ่น limited รุ่นอะไร หรือว่าราคาพอที่จะจับต้องได้ตอนนี้นะครับ คนก็เลยตามหาและไขว่คว้า <laughs> ซึ่งคันนี้ ผมขายแบบนี้เลย เอาด่วนๆเลยครับคันนี้ 49,900 บาท <laughs> ขายด่วนแล้วไม่ได้เก็บสภาพให้สวยนะครับ มีแค่เก็บการใช้งานเซ็ตจูนให้ขี่ใช้งานปกติ ขายเลยครับคันนี้ ด่วนๆแบบนี้เลยนะครับมา ครับส่วนรายละเอียดการใช้งานเบื้องต้นก็รถพร้อมใช้งานนะครับ ระบบไฟทุกอย่างทำงานหมดขี่ไปตลาดได้ขี่เล่นได้ขี่ไปทำงานได้นะครับขี่ใช้งานได้เลยนะครับ เครื่องนิ่งๆนิ่มๆเลย แต่ว่ามันจะหย่อนสวยนะครับ มันจะไม่เหมือนคันอื่นที่ช่างหนึ่งมารีวิว ทุกคันนะผมจะเก็บงานเก็บสี คือเก็บแบบเนียบกว่านี้ครับ ถึงไม่จะเนียบไม่เนียบเต็มร้อยแต่ก็เก็บแบบนี้ ซึ่งตอนนี้ด้วยความจำเป็นจริง ๆ ครับ <laughs> ที่คือรถมันสามารถใช้งานได้คือเก็บรถหย่อนลงมาแต่พอเก็บแบบเนี้ยสิ่งที่ท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆจะได้เพิ่มขึ้นมานะครับ จะได้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือว่าราคาครับ ราคามันก็จะหย่อนลงด้วย ลดลงไปเยอะเลยนะครับ ไม่ถึง 50,000 กับรถที่ขี่ได้ ขี่ได้จริงครับ ขี่ได้จริง ครับซึ่งรถก็ดูเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยอยู่ครับก็เลยก้ำกึ่งที่จะเก็บงานครับถ้าเก็บงานก็อาจจะ 6-7 หมื่นเนาะตอนนี้ราคาแรงมากผมก็ไม่กล้าเก็บ หนึ่งจะหาคนซื้อจากไหนสอง ลูกค้าที่ราคารถประมาณนี้ไม่ถึง 50,000 เนี่ยครับ คนยังต้องการแต่ว่าต้องใช้ได้นะครับไม่ใช่ซื้อไปไม่ถึง 50,000 แล้วเอาไปเก็บงานเอาไปทำต่อขี่ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้นะครับช่างหนึ่งไม่ปล่อยนะครับ <laughs> นะครับคือคันนี้มันไปได้มันไปได้ ครับก็มีสีล้อ เดิมแต่คันนี้เสียดายล้อจริงๆ ขายไปนี่เสียดายล้อครับมันสีเดิม ลังแบตหลังแบตก็ยังอยู่มีสายยางรัด หมดเลยระบบไฟเรือนไมล์วัดรอบครบหมดเลยที่สำคัญคันนี้เครื่องเงียบมากเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนครับมา ครับก็เป็นเดิมๆจัดจอดเลยนะครับ ปั๊มเบรกหน้ามีเปลี่ยนมาแล้วครับตามสภาพนี้เลยครับขายกันแบบนี้เลยนะครับแต่เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยอยู่ครับ ใช้งานได้จริงนะครับ <laughs> เบาะครับเบาะยังทรงเดิมอยู่เลยครับนี่ นะครับผม ครับอย่างที่บอกขายแบบด่วนๆแต่ใช้ได้เลยครับขี่เทสมาแล้วครับใช้ได้ เครื่องดีเลยครับเครื่องดีเลยนะครับไม่ต้องไปเก็บงานให้เมื่อยสำหรับคนที่มีงบพอประมาณอยากได้รถที่หล่อพอประมาณขี่ก็หล่อครับเป็นโปรอาร์ม ขี่ยังไงก็หล่ออันเนาะ หันแน่ครับโอเคฟังเสียงเครื่องครับเร็วๆเลยครับวันนี้เร็วๆด่วนๆเลยครับฟังเสียงเครื่องครับ เงียบจริงๆอะครับ สุดยอด ครับ ครับโอเคเป็นไงบ้างครับคันนี้มันไม่ได้เก็บงานเยอะเลยรีวิวไม่เยอะครับสำหรับคลิปนี้แวะมาทักทายก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะต้องสวยกว่านี้ <laughs> ผมตั้งใจว่ามันจะต้องสวยมันจะต้องเป็นเหมือนเดิมที่ผมเคยลงแต่คลิปนี้บ๊ายบายครับ ด่วนจริงๆครับคลิปนี้สวัสดีครับ